ปัจจุบัน ทำงานอยู่ที่ ฟาร์มโครงการตัวอย่างพระราชดำรินะครับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ชื่อสิบโททศวรรษสิริสุขกลางการศึกษาปริญญาตรี หลักสูตรทหารนะครับจบ หลักสูตรกระโดดร่มของกองทัพบกรุ่นนี้269หลักสูตรจู่โจมรุ่น117หลักสูตรทหารเสือรุ่นที่17นะครับ มาจาก121 พัน1รอ ขอให้เรียนรู้โชคดีครับ
กิจกิจ มาไม่รู้ อ๋อใช่เพราะเราไม่เคยมาร่วมกิจกรรม ไอ้แค่มาร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงเนี่ยเรายังไม่มาร่วมนะ ต้องเดือดร้อนถึงพี่ทหาร เดือดร้อนถึงครู ถามว่าทำไมครับ ไอ้แค่มาร่วมกิจกรรมตอนเช้าๆ7 โมงกว่า8ได้เพียงรางวัลอีตัวแรกคืออะไรครับ นะ อีตัวแรกก็คืออีโคโมนี่ก็คือความคุ้มค่า ความประหยัด ถ้าประเมินผลออกมานะครับทั้งครูฝึกอะไรไม่ได้เรื่องก็ถือว่าตก แล้วครูก็จะประเมินพวกเราด้วยว่าในระหว่างทำกิจกรรมเนี่ย ให้ความร่วมมือมากน้อยเพียงใด ไม่ใช่ว่ามาฝึกแล้วเหมือนไฟไม่ฟางไม่เอา ครูสาวเนี่ยงานในหน้าที่ก็ต้องละทิ้งมาจะมีงานเยอะให้เราถูกกับเครื่องมือ ทำไมให้เราถูกเครื่องมือ ให้เราผิดเครื่องมือผิด เอาแล้วปีนี้ไม่มีถูกไม่ผิดเหรอ ฮะ จะไม่ให้หรือจะไม่ให้ ฮะ จะไม่ให้หรือจะไม่ให้ ฮะ ไม่ให้ให้อะ
นะครับ จะเรียกให้เขาบอกคำสั่งว่าหน้ากระดานแถวเดียวนะ ปิดระยะ ให้ยกศอกด้วยนะครับ หน้ากระดานแถวเดียวปิดระยะเอาเร็ว มาเลย เลิกแถวร้องเฮ่ด้วยอย่าลืมกูลืมบอกไป เอาเข้าตามดับไปเร็วๆ หน้ากระดานนักเรียนเข้าเกียร์หน้ากระดานเกียร์ มองอะไร ต่อไปที่หน้ากระดานต่อไป ที่เราอย่าสับสนนักเรียนที่เราเข้าอยู่หน้า เสาธงน่ะแถวตอนด้วยแถวทางเรื่องเข้าใจไหมครับ หน้ากระดาน
ออกขึ้นมาข้างบน จำไว้อยู่ตำแหน่งไหน แถวในมือขวาแต่ไหล่เพื่อนด้วย ขวาแต่ไหล่เพื่อนด้วย ออกไม่ต้องยกแถวเดียว ออกไม่ต้องยกแล้ว ต่อไป ขอหน้าตรง เมื่อเรียนคำสั่งเขาบอกคำสั่ง ตัวตรงลำตัวตรง นิ้วตั้งหน้ายังชิดติดกันนิ้วกลางแต่อยู่แต่ตะเกียบกางเกงนะ เข่าตึงส้นเท้าชิดกัน ปลายเท้าห่างกันประมาณ1 ฝ่ามือ1 คืบ ทดลองดูทดลองดู ทั้งหมดฟัง ได้หัน ฟัง ต่อไปนะผู้สั่งแถวตรงเมื่อได้ยินคำสั่งบอกแถวให้ทุกคนสูดลมหายใจเข้าก่อนลึกๆแถว แถว ตรง ส้นเท้าชิดกันปลายเท้าห่างกัน1 ฝ่ามือ1 คืบลำตัวตรง วิ่งที่วิ่งออกไป
คำว่าสุภาพสตรีมึงไม่มีในหัวใจเลยใช่ไหมเนี่ย สุภาพสตรีเขาต่อข้างหลังมึงเห็นไหมเนี่ย หายแล้วชิบหายแล้วทีนี้
เดี๋ยวแสดงตัวอย่างเสร็จ เพื่อนเขาทำตามเดี๋ยว นะ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
กล้วยส้มกล้วยส้มกล้วยส้มมึงเดี๋ยวมึงกล้วยส้มต่ออีกมึงเดี๋ยว เอ้ย
เดี๋ยวแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม ผมให้ตัวเองหน่อย ครูร้องอย่างเดียวนะครูร้องอย่างเดียว พวกเราก็แสดงตัวแสดงแล้วก็ร้องไปด้วย เริ่มไปเซเว่นก่อน พร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม พร้อม3 4 ใครจะไปเซเว่น ใครจะไปเซเว่นไปเดินที่เซเว่นอยู่ไหน เซเว่นสวัสดีครับ รับอะไรดีครับขนมจีบซาลาเปาขนมจีบขนมจีบซาลาเปาไอ้แท่งยาวๆฮัตดักฮัตดักแท่งยาวๆฮัตดักฮัตดักแท่งยาวๆฮัตดักฮัตดัก แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม เอาปรบมือตัวเองหน่อยปรบมือตัวเองหน่อย
พูดไปเพราะ
พูดไม่เพราะ
ไอ้แขนบอกว่า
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 มึงจะทะเลาะกันมาทำไม
มึงจะทะเลาะกันมาทำไม
ทุกนิ้ว
ทุกนิ้ว
มีความสำคัญเท่ากันหมด
มีความสำคัญเท่ากันหมด
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
มึงลองกำหมัดดู
มึงลองกำหมัดดู เลยชูด้วย
มึงลองกำหมัดดู
มึงลองกำหมัดดู
ย้อนไปในอดีต ย้อนไปในอดีต
ย้อนไปในอดีต
นักมวยดังๆของประเทศไทย
นักมวยดังๆของประเทศไทย
ยกตัวอย่างเช่น
ยกตัวอย่างเช่น
ตอบ
เขาได้
เขาตายนะตอนพวกเราอยากทะเลาะกัน ต่อไปนี้เดี๋ยวครูจะให้พวกเราดู นะเกี่ยวกับเรื่อง โทษของบุหรี่ นะของบุหรี่ ข้อที่สองก็คือโจรจะไม่ค่อยถึงบ้าน ไม่ค่อยมาขโมยของใต้ถุนบ้าน นะ เวลาโจร สังเกตไหมบ้านที่ยกพื้นก็จะเอาวัวผูกไว้ใต้ถุนบ้าน นะโจรก็ย่องเข้ามาประมาณ4 ทุ่มที่เปิดของบ้านโอ้หลับแล้วพอย่องเข้ามาใต้ถุนมันก็ปลดเชือกวัว
เร็วนักเรียนเร็ว
ไม่วางแผนกันเลยเดี๋ยวมึงจะไปช้าจะไปเรียนนะ ให้สัญญาณกัน นับนะ
ไปเลยครับโอ้โหแม่งแต่งตัวนานแล้วกันบาโว
ฟาลุก ฟาลุกไอ้ยะ
เดี๋ยวไว้ ให้สีบายไปพร้อมกันได้นะครับเส้นชัย พอสิ้นเสียงนกหวีดนะครับทุกคน ต้องโหมแรงกายเติมแรงใจ เพื่อไปถึงที่คุณผ่านเส้นที่คุณอย่ายืนอยู่ให้ได้ ใครแพ้นะครับเดี๋ยวครูมีของให้เล่นอย่างเยอะ เซิร์ฟ เซิร์ฟ เดี๋ยวเราหนึ่งผม ลำหนึ่งผม ลำสองผม ผม เอาละสองลำผม ผม ไป ห้ามไปขาดนะเว้ยห้ามไปขาดนะเว้ยเรือห้ามแตกนะ เรือห้ามแตกนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็ว
เรือขาดเรือขาดขยับไป เอาเร็ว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 
เดี๋ยวจะไปหยุดกับเขาอยู่ ต่อไปได้เดี๋ยวเขาหาง
เอาหาง
เอาหาง
เอาเร็วดิ เฮ้ยต่อเรือก่อน เฮ้ยต่อเรือ ไอ้เรือขาดเรือขาดหยุดหยุดทั้งหมดหยุดเรือขาด
เอาไหมเอาไหมเอาไหมต่อเรือก่อน
สูสีมากครับรอบนี้เร็ว
เอาขยับมาต่อเรือขยับมาต่อเรือ
ต่อเรือต่อเรือก่อน
เอาเดี๋ยวต่อเสร็จยังต่อเสร็จยังไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ชนะแล้ว
ลำสองใช่ไหม